เช้านี้มากิน ต้มเค็มโบราณนี่ มีน้ำจิ้มน้ำพริกอะไรก็กินได้ กับข้าวไทย อืม มันร้อนนะจ๊ะ ฟักเนี่ย สมัยโบราณเขาฆ่าจระเข้ต้มฟักร้อนๆโยนใส่ปากอะมันร้อน ต้องเป่าก่อน อืม อร่อย เขาไม่ค่อยได้ทำ อืมอืม กินแบบรสธรรมชาติ ก็ไม่ต้องใส่น้ำพริก ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้ คนเฒ่าคนแก่เด็กๆชอบกิน กินได้ทุกเพศทุกวัย เป็นอาหารสูตรไทยโบราณ old Thai style อืม ขาหมูเด้งๆสวยๆเลย ชอบกินฟัก ฟักกินแล้วทำให้ร่างกายเย็นลง ฟักมีฤทธิ์เย็น ผักหลายชนิดมีฤทธิ์เย็น หลายชนิดก็มีฤทธิ์ร้อน คือให้พลังงาน ผักทุกชนิดมีฤทธิ์เป็นยา มีหมี่ซั่ว มีปลาทอดหมูทอดไก่ทอด มีน้ำพริก กับข้าวไทยโบราณ คนไทยกินผักน้ำพริกเก่งก็จริงก็มีอาหารทั้งเผ็ดทั้งจืด เอายืมส้มหน่อย เอา หมี่ซั่วสักหน่อย แล้วก็หมุนหมุนหมุน นี่ อืม อร่อย อันนี้จะเป็นข่า น้ำจิ้มกับหมูทอด เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยว กับหมูทอด อืม ตัดกันดี อืม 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 ปลาเนื้ออ่อนทอด อืม อืม Fry fish อืม ร่วงเลย อืม อืม ปลาทอด อืม ปลาเนื้ออ่อนทอด อืมเออไปไกล อืม นี่ Fry fish อืม อืม กินกับน้ำพริกก็ได้ นี่ ป่นปลา น้ำพริกปลาย่าง อืม กินกับน้ำจิ้มก็ได้ น้ำจิ้มเปรี้ยวแตงกวา อืม อืม กินข้าวทั้งมือทั้งช้อนเลยแซ่บ เวอร์ อืม โอเคค่ะ